รั่วละรั่วละ GPS ลูกค้าบอกให้เข้ามานี่องมัอหม้อสดบางหอดซะบ,บุวี่ไผโทรกับอะไ้ว่าเล่นคงดีกันแล้วบ่สองหมอนี่นเป็นลูกค้าโทรกับตบติดบาทน,นี่มีเนี่ยเป็นเมนโบน้อเด็กปนันนิดะ เงียบกิบเลยไม่ถอยออกคืนมัวมัวซุดเมียนบุญเนาเมียนบุญอนา GPS เอาเอื้อนออกมาละ เข้าไปซูดจับมพีทางอ,อกกลับมาคืน